สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต่ายจะชวนมาทำบัวลอยสาคูใบเตยค่ะ พร้อมวิธีการทำไข่หวานนะคะ แล้วก็วิธีการปรุงน้ำกะทิให้อร่อยกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยต่ายใช้เป็นสาคูใบเตยนะ ถ้าใครไม่มีใช้สีขาวก็ได้ค่ะ เอาสาคูอะค่ะ มาซาวน้ำทิ้งนะคะ ไปสักหนึ่งรอบค่ะ ถ้าใครไม่มีสาคูใบเตยแบบนี้นะคะ ใช้เป็นสาคูสีขาวธรรมดาก็ได้ แล้วก็มาแช่น้ำใบเตย แต่ว่าถึงว่าจะเป็นสาคูใบเตยนะคะ ต่ายก็จะแช่น้ำใบเตยด้วยจะได้หอมๆ ต่ายผสมสีลงไปในน้ำใบเตยนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีสีไม่ต้องผสมก็ได้ค่ะ ก็คั้นน้ำใบเตยให้มันข้นๆ แช่ทิ้งเอาไว้นะคะ 15 นาทีค่ะ พอเราแช่น้ำครบนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีแล้วเราก็กรองน้ำออกเลย กรองให้สะเด็ดน้ำเลยนะ สาคูนะคะที่เราจะเอามาทำบัวลอยเนี่ยเราต้องนวดก่อนนะคะ นิดนึงนะ แต่เราก็นวดพอประมาณนะ ยังพอเห็นเม็ดๆอยู่บ้างนะคะ แต่จะนวดประมาณแค่เท่านี้ เอาแป้งมันนะคะ มาโรยไว้ทำเป็นแป้งนวลเดี๋ยวเราต้องเอาสาคูค่ะมาคลุก ไม่งั้นเดี๋ยวตัวสาคูจะติดกันนะ แล้วก็ปั้นเลยค่ะ ลูกไม่ต้องใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะเราก็ปั้นมาเรื่อยๆเลย โรยแป้งนะคะ ข้างบนอีกนิดนึง ร่อนแป้งออกนะคะ มันจะมีแป้งส่วนเกินอยู่นะ เราก็ร่อนออกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไข่หวานกันนะคะ ใช้น้ำเปล่า2ถ้วย น้ำตาลทรายค่ะ1ถ้วย ตั้งไฟนะคะ ให้น้ำเชื่อมละลายเลย เราก็ได้น้ำเชื่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำเชื่อมนี้ค่ะ ต้มเม็ดบัวลอย แล้วก็ใช้ในการทำไข่หวานด้วย เดี๋ยวเราทำไข่หวานกันก่อนเลยนะคะ ปรับไฟนะคะ ให้อ่อนต่อไข่นะคะ แล้วก็ ใส่ลงไป แล้วก็ปล่อยให้เขาสุกเองนะคะ ในน้ำนิ่งๆ พอเราได้ไข่นะคะ ที่เราพอใจแล้วนะคะ สุกมากสุกน้อยเนี่ยตามชอบเลย ตักพักไว้ในชามก่อนก็ได้นะคะ ก็ช้อนฟองไข่ออก สำหรับน้ำเชื่อมนะ เราก็ใช้น้ำเชื่อมที่เหลือจากการต้มไข่นะคะ ช้อนฟองไข่ออกให้หมด ถ้ามันข้นนะคะ เราให้เราเติมน้ำลงไปค่ะ สักถ้วยหนึ่ง แต่จะแบ่งน้ำเชื่อมใส่ชามนะคะ นิดนึงจะเอาไว้แช่ตัวเม็ดสาคูค่ะ ตั้งน้ำเชื่อมให้เดือดนะคะ แล้วก็เอา เม็ดสาคูบัวลอยมาใส่ค่ะ คนๆสักนิดนึงก็ได้ ให้มันแตกกันนะคะ แล้วก็ต้มจนสุกเลยค่ะ ระวังนะคะ น้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไข่แล้วเนี่ย อย่าลืมนะคะ เราต้องเติมน้ำลงไปด้วย ไม่งั้นมันข้นเกินต้มไปไม่ทันจะสุกนะคะ เดี๋ยวน้ำเชื่อมไหม้ก่อน เราจะต้มนะคะ ให้เม็ดสาคูสุกเลย ต้มสัก2นาทีนะคะ สาคูก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็เอาตักลงไปนะคะ น็อกในน้ำเชื่อมทันทีค่ะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมที่เราพักเอาไว้เย็นแล้วนะ เราก็เอาเม็ดสาคูค่ะ มาแช่ในน้ำเชื่อมที่เย็นแล้ว ร้อนเจอเย็นนะคะ จะทำให้ตัวสาคูนะคะ เงาขึ้นมาค่ะ วิ้งวิ้งเลย เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำกะทิกันนะคะ แต่ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ หัวกะทิ 250 ml เราจะปรุงรสชาติน้ำกะทินะคะ ให้ออกหวานๆ แล้วก็ตัดด้วยรสชาติเค็มค่ะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ 2ช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะ แต่ใช้เป็นเกลือซองสีชมพูนะคะ นิดนึงค่ะ สัก1ช้อนชากาแฟนะคะ ไม่ต้องพูนนะ ค่อยๆปรุงไป ค่อยๆชิมรสไปก็ได้ค่ะ ถ้าใช้น้ำตาลมะพร้าวลงไปด้วยเนี่ย น้ำกะทิมันจะหอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็อร่อยมากขึ้นมากกว่าการใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียว ตั้งให้พอร้อนนะคะ ให้น้ำตาลละลายไม่ต้องถึงกระเดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิแตกมัน นี่นะคะ เม็ดสาคูค่ะ ตักเอาแต่ตัวเม็ดนะ อย่าให้มันมีน้ำเชื่อมติดมานะคะ เพราะว่ากะทิเราปรุงหวานไว้อยู่แล้ว ไข่หวานค่ะ